สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาบอกขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ เมื่อเข้าเว็บไปแล้วนะคะ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ ลงทะเบียนยังไงให้ผ่านได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์แล้วก็ดูด้านในกันนะคะ ว่าเขาให้กรอกอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเรากดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วก็กดตกลงแล้วก็ยอมรับนะคะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้นะคะ เพราะระบบมันล่มนะคะ เดี๋ยวลองใหม่นะคะ ค่ะพอกดเข้ามาก็จะให้ขึ้นใส่ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นความลับนะคะ อย่าให้ใครลงให้โดยเด็ดขาดนะคะ ก็จะมีเลขประจำตัวประชาชนหน้าบัตรนะคะ สิบสาม หลักแล้วก็รหัสหลังบัตรด้วยนะคะ เราก็กรอกให้ครบหมดทุกช่องเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะใส่รายได้ต่อเดือนนะคะ ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็เลขพอใส่เบอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ขึ้นใส่อีเมลนะคะ ถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ถ้ามีก็ใส่นะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ให้ครบทุกช่องนะคะ ต่อไปเป็นช่องทางที่รับเงินนะคะ บุ๋มก็จะใส่เป็นพร้อมเพย์นะคะ ก็จะไม่ได้กดเลขบัญชีอย่างอื่นนะคะ เสร็จแล้วก็ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะคะ ก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ลงไปให้ครบถ้วนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อมูลการประกอบอาชีพนะคะ ก็ใส่อาชีพของเราไปนะคะ แม่บุ๋มทำร้านชำก็จะใส่เป็นร้านค้าชำนะคะ ร้านของชำ แล้วก็ระยะเวลาการประกอบอาชีพตำแหน่งนะคะ แม่บุ๋มก็ทำมาหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็เป็นตำแหน่งเจ้าของร้านนะคะ ทีนี้ก็มาถึงตรงข้อมูลของนายจ้างนะคะ ก็ได้รับผลกระทบก็คือบุ๋มก็รายได้ลดลงนะคะ ทีนี้ก็กรณีไม่มีนายจ้างนะคะ ของแม่บุ๋มนะคะ ก็จะกดเข้ามาไม่มีนายจ้างนะคะ ถ้ากรณีนายจ้างก็ให้เลือกอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ไม่มีนายจ้างเราก็เลือกเป็นค้าขายนะคะ บุ๋มก็จะเลือกค้าขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็โปรดระบุสถานที่นะคะ ก็เป็นที่ตั้งของร้านของเรานะคะ ก็คือหมู่บ้านนะคะ พอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วนะคะ เรากรอกทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะกดลงทะเบียนก็อย่าลืมพิมพ์ตัวอักษรที่แสดงอยู่ในภาพด้านซ้ายมือนะคะ พอพิมพ์เสร็จก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะส่ง โอ ที พี นะคะ ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ เราก็รอรับแล้วก็เอามากรอกนะคะ เสร็จแล้วก็ สิ้นสุดการลงทะเบียนนะคะ ก็คือลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เลยนะคะ ระบบก็ได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็รออีเมลแล้วก็ข้อความจากกระทรวงการคลังนะคะ เขาจะส่งข้อความมาบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหรือไม่นะคะ เขาจะส่งมาให้ภายใน เจ็ด วันหลังลงทะเบียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ได้เงินกันทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่บุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ